ครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาตัดกะเพรานะครับ แล้วก็เอามาชำนะครับ มาชำไว้ในน้ำนะครับ ก็ อันนี้เป็นกะเพราที่ผมตัดมาจากต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกะเพราแดงนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นกะเพราขาวนะครับ ส่วนอันนี้นะครับผมก็ได้ตัดมาแล้วนะครับ แล้วก็จะเด็ดใบเขาเพื่อไปทำเป็นอาหารนะครับ แล้วก็ จะเหลือส่วนนี้ไว้นะครับ เพื่อเอาไว้ปักชำให้มันขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเหลือไว้ ก้านละสองใบสามใบนะครับ ก็อย่าให้ใบเขาหมดนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาปักชำในน้ำแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้ตะกร้าขนมจีนนะครับ ที่ว่าเรา ไม่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำพอปริ่มๆอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปัก ปักต้นกล้าเข้าไปเลยครับ ปักไปอย่างนี้ครับ ปักแล้วก็ตะแคงไว้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ปักไว้อย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับเขาก็จะออกรากนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาไปลงดินนะครับ ง่ายนะครับ วิธีนี้เราก็ไม่ต้องใช้เมล็ดนะครับ เราก็ ปัก ปักเข้าไปครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ที่ว่าผมปักแล้วก็เขามีรากแล้วก็ผมเอาลงดินนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับที่ผมปักใช้วิธีเดียวกันนะครับ แล้วก็ปักชำ กับน้ำนะครับ แล้วก็พอเขาออกรากประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ผมก็จะเอามาลงดินประมาณนี้ครับ นี่ครับ ต้นอวบสวยนะครับ กระถางนี้ก็จะเป็นกระถางแม่พันธุ์นะครับ ที่ผมเด็ด แล้วก็เอาไปทำอาหารเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็มาปักชำนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกมานานแล้วนะครับ ก็จะเด็ดยอด เด็ดยอดประมาณนี้นะครับ กระถางนี้ก็จะเป็นกะเพราแดงนะครับ อันนี้ผมก็เอาทำเป็นแม่พันธุ์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะตัดไปหลายหลายรุ่นแล้วนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ ผมจะตัดแล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็ไปปักชำได้นะครับ ก็มีกะเพรากินตลอดปีนะครับ ไม่มีสารเคมีนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาบอกว่าจะใช้อะไรบำรุงเขานะครับ ให้เขางามนะครับ ส่วนนี้ก็ไปทำเป็นอาหารนะครับ ส่วนนี้ก็ปักชำไว้นะครับ ก็อีกหนึ่งอาทิตย์เขาจะออกรากนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเขาออกรากเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ